สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโยกังจุติยุทธภพเลือดใหม่ทุกท่านครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับสำหรับการทำประดับให้เราเนี่ยโจมตีเป็นกลุ่มได้นั่นเองครับผมว่ามันทำงานยังไงนะครับและใช้งานอย่างไรนั่นเองครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าในคลิปนี้เราก็จะใช้อาชีพหมอนะครับเป็นตัวทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถใช้ได้กับทุกอาชีพเลยนะครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับผมผมจะปิดสัตว์เลี้ยงของผมออกไปก่อนให้เพื่อนๆเห็นก่อนว่าเฮ้ยการโจมตีหมู่หรือโจมตีกลุ่มเนี่ยเป็นยังไงยกตัวอย่างเช่นอ่ะตัวหมีนะครับสองตัวนี้นะครับให้มันเข้ามาตีเราพร้อมกันนะครับผมแล้วเวลาเราใช้ skill ปุ๊บสังเกตไหมครับผมว่าหลอดเลือดของเขาจะลดลงพร้อมกันสองตัวแบบนี้เลยนะครับอ่าหรือว่าจะเป็นท่าเลเวลเจ็ดสิบเจ็ดก็ได้เหมือนกันเห็นไหมฮะปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหมลดทีละสองตัวเราก็จะฟาร์มมอนได้เร็วขึ้นมากๆก็จะสะดวกสบายมากๆในการเก็บเลเวลนั่นเองครับอ้าวแล้วทำยังไงครับพี่ครับเห็นแล้วเนี่ยอยากจะทำตามบ้างนะครับนี่ครับกดมาดูที่ตัวละครของเราเลยนะครับการที่เราจะโจมตีหมู่แบบนี้ได้นะครับเราจะต้องทำเซตประดับนั่นเองครับซึ่งเซตประดับที่ว่านั้นนะครับก็จะประกอบไปด้วยหูสองข้างแหวนสองข้างและสร้อยคออีกหนึ่งอันนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ตัวเซตเนี่ยจะต้องเป็นเซตที่เป็นของเลเวลเจ็ดสิบนะครับผมอ่าเลเวลเจ็ดสิบตัวนี้แล้วก็เราก็จะต้องดูฝ่ายให้ตรงด้วยนะเดี๋ยวผมจะไปสอนอีกทีนึงว่า craft ยังไงเวลาเราใส่เซตพวกนี้ครับถ้าเราใส่สองชิ้นเราจะได้ป้องกันกับ damage กังฟูต่อ monster แรงขึ้นแต่ถ้าเราใส่สี่ชิ้นนะครับเราจะได้ป้องกันได้ตัวปราณเพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับของแต่ละอาชีพจะไม่เหมือนกันนะอ่าแล้วก็ damage กังฟูต่อ monster เพิ่มขึ้นอีกนะครับแล้วก็ยังได้ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นด้วยก็จะฟาร์มได้ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้คือทีเด็ดครับเรียนได้แท้วิญญาณไล่สังหารนะครับตัวเนี้ยมันจะเป็นชื่อ skill นั่นเองก็ถ้าให้ผมพูดสรุปง่ายๆเลยถ้าเกิดคุณใส่สี่ชิ้นเนี่ยมันจะทำให้ skill level เจ็ดสิบเจ็ดของคุณเนี่ยตีได้สองเป้านั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ห้าชิ้นมันจะทำให้ skill level แปดสิบแปดของคุณตีได้สองเป้านั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเราจะทดสอบให้เพื่อนๆดูกันนะครับโดยที่ผมเนี่ยจะถอดแหวนออกหนึ่งข้างนะครับตอนนี้เนี่ยประดับเนี่ยมันก็จะไม่ทำงานแบบห้าเซตแล้วนะพอเวลาผมใช้ skill level แปดสิบแปดเนี่ยครับอ่ะมันจะยิงแค่เป้าเดียวเท่านั้นนะครับนี่ทุกคนดูนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะกลับไปให้หมีสองตัวเดิมนะอ่าลุมผมเลยอ่าสองตัวสามตัวมาได้หมดนะครับอ่ะแล้วเรายิงครับปุ๊บเห็นไหมครับผมว่ามันยิงแค่เป้าเดียวทุกคนอ่ามันยิงแค่เป้าเดียวนะครับแบบนี้นะอ่าแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่ ครบนะครับอ่าถ้าเราใส่ครบ ห้า ชิ้น มันจะทำให้ skill level แปดสิบแปดเนี่ยยิง สอง เป้า แต่ถ้าเราใส่แค่ สี่ ชิ้น เราสามารถที่จะใช้ตัว skill level เจ็ดสิบเจ็ด นะครับตัวนี้ยิง สอง เป้าได้ครับเผื่อใครแบบว่าเอ้ยยังไม่มีงบในการทำสองชิ้นอะไรแบบนี้เนาะอ่านี่ครับมาเดี๋ยวให้หมีลุม สอง ตัว หมีลุม สอง ตัวอ่ะแล้วเรายิงปุ๊บเห็นไหมครับว่ามันยิงทีละ สอง ตัวนะครับนั่นหมายความว่าถ้าใส่ สี่ ชิ้นเนี่ยจะได้ skill เจ็ดสิบเจ็ด เป็นยิงเป็นกลุ่ม สอง ตัวแบบนี้อ่าถ้าเป็น skill แปดสิบแปด เนี่ยเราจะต้องใส่ให้ครบ ห้า ชิ้นนั่นเองครับและเมื่อเราใส่อุปกรณ์เข้าไปนะครับผมนี่นะฮะพอเราใส่อุปกรณ์เข้าไปนะครับปุ๊บอ่าพอใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยนี่มันจะเขียนว่าเรียนรู้กังฟูนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคำอธิบายของ skill ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนั่นเองนะครับโดยที่พวกความแรงต่างๆ ก็มีการเปลี่ยนแปลงแถมยังมีการเพิ่มเรื่องของการฟื้นฟูการรักษาเพิ่มและเป้าหมายที่โจมตีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับสอง skill นี้ของผมเนี่ยก็จะกลายเป็น skill กลุ่มยิงทีละ สอง ตัวแล้วครับอ่ะและถามว่าไอเซตประดับ เจ็ดสิบ เนี่ยมันทำอย่างไรครับเราถึงจะได้มาใส่นั่นเองครับเซตประดับ เจ็ดสิบ จะไม่มีการ drop จากที่ไหนใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าเราจะต้อง craft มานั่นเองครับวิธีการ craft นะครับก็มี สอง ทางถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไปเรียนควบคุมไฟมาเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามาที่เมนูผลิต แล้วตรงนี้ของเพื่อนๆจะเป็นควบคุมไฟครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเรียนเป็นพวกช่างตัดเสื้อหรือว่าช่างทำดาบอะไรพวกนี้นะครับก็จะต้องมาจ้างคนอื่นทำในแผงลอย แล้วก็เข้ามาที่รายการผลิตเข้ามาที่ควบคุมไฟนั่นเอง เมื่อเพื่อนๆเข้ามาดูแล้วนะครับให้เช็คราคาดีๆก่อนนะครับผมว่าแต่ละคนที่เขารับจ้างทำเนี่ยเขาคิดแพงหรือเปล่านะครับผมอ่ะสมมุติว่าเลือกร้านได้แล้วนะครับก็ให้เรามาดูที่อาชีพตัวเองนะครับตรงนี้นะอย่างผมเป็นหมอเนี่ยก็จะมาดูที่อาชีพหมอนะไอตัวเซตประดับเนี่ยครับมันจะแบ่งออกเป็นประมาณ สี่ ชุดด้วยกันนะครับในแต่ละช่วงเลเวลนะครับผมอ่ะก็จะเป็นเซตแรกเนี่ยจะเป็นเซตของฝ่ายธรรมะนะครับผมอ่ะจะเป็นเลเวลเจ็ดสิบ ของฝ่ายธรรมะก็จะมี สาม ชิ้น มีหูมีสร้อยมีแหวนนะครับผมอ่ะเซตที่สองเนี่ยจะเป็นเซตเจ็ดสิบห้า ของฝ่ายธรรมะ เจ็ดสิบห้าเนี่ยจะไม่ได้ตีหมู่นะครับแต่ว่า เจ็ดสิบห้าเนี่ยจะไปเน้นในเรื่องของการ พี วี พี ถ้าใครแบบสายซาดิสอยากฆ่าคนก็สามารถไปทำของเลเวลเจ็ดสิบห้า ได้ แต่ว่าในคลิปนี้เราพูดถึง เจ็ดสิบ เนาะเราก็จะเน้นเรื่องของ พี วี อี การลงหอหรือว่าการฟาร์มมอนนะอันนี้ก็ดูดีๆด้วยอ่าแต่ถ้าเราเป็นฝ่ายอาธรรมนะครับเราก็มาดูตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวชุดที่ สาม ตัวเนี้ยครับอ่าเราเลื่อนลงมาเนี่ยเจอหูกะโหลกอันที่ สามปุ๊บนี่อันนี้คืออันที่เราจะใช้นั่นเอง เพราะว่าเราเป็นหมออาธรรมนะครับอ่าเราก็สามารถ craft หูกะโหลกเนี้ยสองอันอ่าสร้อยอันนี้ หนึ่ง อัน แล้วก็แหวนอันนี้ สอง อัน เพื่อให้มันครบเซตนั่นเอง
Okay.
อีกเซตหนึ่งถ้าเราเลื่อนลงมาเจอหูกะโหลกอันที่ สี่ อันนี้คือเซตเจ็ดสิบห้า ของอาธรรมนะครับเป็นสาย พี วี พี อ่าที่เหลือมันก็จะเป็นเซตเลเวลเก้าสิบ เก้าสิบห้า แล้วนะครับซึ่งก็จะแพงกว่าแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่มากกว่าด้วยนั่นเองอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงเซตเจ็ดสิบ นะครับว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมัน craft ยังไงบ้างนะครับผมก็จะมาอธิบายเพื่อนๆฟังเลย ชิ้นง่ายสุดคือตัวนี้ครับหินเสริมพลังนะทุกคนก็มีกันอยู่แล้วใช้ ห้าสิบ ก้อนในการ craft หูนะอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับเศษหินผลึกนะครับได้จากการย่อยเครื่องประดับต่างๆนะครับผมก็จะได้รับตัวนี้มา ส่วนตัวนี้นะครับก็จะได้จากการย่อยต่างหูตั้งแต่เลเวลสามสิบห้า ขึ้นไปนะครับจะได้ตัวต่างหูแบบเข็มเรียวตัวนี้เพื่อเอามา craft ในส่วนของต่างหูนะสร้อยก็เหมือนกันครับสร้อยก็จะได้เป็นเชือกแบบนี้นะครับแล้วก็แหวนก็จะได้เป็นตัวหิน obsidian แบบนี้ครับอันนี้ก็เราก็ต้องไปหาพวกประดับเลเวลสามสิบห้าขึ้นไปอ่ะมาย่อยเพื่อให้ได้ตัวนี้ส่วนตัวเศษพลอยตรงนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะได้จากกิจกรรมตัดหินที่จะมีจัดขึ้นทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นั่นเองคือทุกสัปดาห์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีกิจกรรมตัดหินให้เราไปตัดหินตรงนั้นเนี่ยจะได้เศษพลอยมาเยอะมากๆนะครับยกตัวอย่างถ้าเป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยเนี่ยสัปดาห์หนึ่งถ้าเราซื้อมีดไว้ตลอดทุกวันนะครับจะได้เศษพลอยประมาณอยู่ที่ สามพัน ถึง สี่พัน เศษนะก็อาทิตย์หนึ่งคุณอาจจะ craft ได้หนึ่งชิ้นหรืออาจจะ craft ได้สองชิ้นที่เป็นแหวนก็ได้นะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าใครมีกำลังในการเติมคุณก็สามารถที่จะตัดหาเศษพลอยเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะทำให้มันครบเซตเลยก็ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของเพื่อนๆครับส่วนอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่เพื่อนๆจะหากันเยอะนะครับก็คือตัวผลึกเหล็กหลอมนะครับตรงนี้คนถามมาเยอะมากว่าหาจากไหนโอ้คนขายแพงอันละหลายหยวนเลยนะครับตัวนี้วิธีทำง่ายมากๆให้เพื่อนๆเนี่ยหาของแดงนะครับที่เป็นอาวุธกับเสื้อเท่านั้นนะอาวุธกับเสื้อเท่านั้นปลอกแขนกับรองเท้าไม่เกี่ยวนะครับเกราะไม่เกี่ยวนะแค่อาวุธกับเสื้อให้เราเนี่ยไปทำการ option ครับผมเสริมพลังนะครับให้ได้สองแถวแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นสี่แถวก็ได้นะครับสี่แถวแบบนี้เอาอันที่เราไม่ได้ใช้นะครับหรืออันที่ขายไม่ออกเงี้ยอ่ามา op อะไรก็ได้นะครับอาจจะเป็น op กากๆเลยก็ได้นะครับอ่า op ให้ได้สี่แถวเสร็จแล้วเอามาตีบวกครับอ่าเราเอามาตีบวกนะอ่าการตีบวกเนี่ยเราจะต้องตีให้ได้ถึงบวกหกอ่าเราจะตีอย่างเงี้ยตีไปปุ๊บปุ๊บอ่าให้ถึงสามก่อนอ่าให้ถึงสามก่อนปั๊บอ่าล้มเหลวไม่เป็นไรครับตรงนี้ไม่แตกนะขึ้นมาสามเรียบร้อยแล้วนะครับพอถึงสามปุ๊บเนี่ยให้เรานะครับใช้ยันข้ามแบบนี้นะครับอ่าให้เราใช้ยันข้ามเราจะใส่ยันนี้เพิ่มไปก็ได้ปุ๊บอ่าพอได้บวกหกปุ๊บให้เราเนี่ยทำการตีให้แตกนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูก่อนว่าตอนนี้เนี่ยผมมีตัวของเศษเหล็กเท่าไหร่นะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนตอนนี้ผมมีอยู่แปดชิ้นเห็นไหมครับแล้วเนี่ยผมก็จะเอาตัวเนี้ยมาตีบวกให้แตกนะครับอ่าเอาตัวกระบี่เมื่อกี้นี่ฮะบวกหกนะตีสดให้แตกโป๊ะไปเลยนะครับอ่ามันจะได้กล่องตัวนี้มาด้วยนะครับแล้วก็ตัวของอ่าวัสดุเมื่อกี้นี้เราก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับกลายเป็นสิบแปดนะครับผมอ่าเมื่อกี้คือเราออฟอาวุธแปดสิบสี่แถวแล้วตีบวกหกไปเจ็ดให้แตกนะครับผมอ่าก็จะได้ตัวนี้มาสิบชิ้นถ้าออฟแค่สองก็อาจจะได้น้อยกว่านี้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าอยากได้ตัวนี้ชัวร์ๆจะต้องตีบวกหกไปเจ็ดเท่านั้นหรือไม่ก็มากกว่าเจ็ดก็ได้อ่าถ้าตีแตกเนี่ยจะได้ผลึกเหล็กหลอมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเพื่อนๆเสี่ยงตีบวกห้าไปหกมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ครับอาจจะไม่ได้อะไรเลยหรืออาจจะได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เสี่ยงดวงกันนิดหนึ่งประมาณนี้ครับและเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้วัตถุดิบทั้งหมดห้าชิ้นตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนาะทราบหมดแล้วใช่ไหมว่าได้มายังไงที่เหลืออีกหนึ่งชิ้นตรงนี้ที่เป็นรูปบวกเนี่ยเราจะต้องไปหาตัวประดับที่หน้าตาเหมือนกันแบบนี้แต่ไม่ใช่ประดับเซตนะอย่างเช่นหูกะโหลกเนี่ยเราก็ไปหาตัวหูกะโหลกนะครับที่มันเป็นหูกะโหลกเดิมๆอ่ะแบบเนี้ยอ่าที่มันไม่ใช่เซตอ่ะมาตีบวกหนึ่งแล้วก็เอามาใส่หรือถ้าเป็นแหวนก็ไปหาแหวนทองที่เป็นแหวนโจมตีมาใส่อ่าหรือถ้าเป็นสร้อยก็หาสร้อยแดงธรรมดาที่มันเป็นของเลเวลหกสิบอะครับมาใส่เป็นวัตถุดิบแล้วก็ craft ได้เลยพอเพื่อนๆครับครบนะครับทั้งสี่ชิ้นหรือห้าชิ้นแล้วเพื่อนๆก็จะได้ความสามารถตรงนี้มา นั่นเองนะครับก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยตีเป็นกลุ่มได้นะครับก็จะเก็บเลเวลได้ไวขึ้นมากๆเลยนะพอเพื่อนๆตีเป็นกลุ่มได้เพื่อนๆก็จะไม่ค่อยอยากฟาร์มในจุดที่แบบมอนมีแค่สองแบบนี้ละเออเพราะว่าเราจะเริ่มฆ่าเร็วขึ้นแล้วเนี่ยอย่างผมเนี่ยปัจจุบันนะผมก็จะไปฟาร์มอยู่ที่วังเย็นนะครับอ่าแล้วก็นี่เดี๋ยวพาไปดูนะฮะอ่าเนี่ยครับพอเพื่อนๆได้ของตีหมู่มาแบบนี้แล้วเพื่อนๆก็จะอยากมาฟาร์มในจุดที่มอนมันชุมๆแบบนี้ครับเพราะว่าเราเนี่ยมี skill ตีหมู่จาก skill ของตัวเองด้วยนะครับที่ตีได้สองเป้าสามเป้านะครับแล้วก็ยังมีสัตว์เลี้ยงเพนกวินที่คอยช่วยตีเป็นกลุ่มได้ด้วยเราก็จะเคลียร์ monster ได้เร็วแล้ว อี เอ็กซ์ พี ต่อนาทีเนี่ยก็จะเร็วขึ้นด้วยนั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยข้อดีของการทำประดับเซตตรงนี้นะครับก็คือเราสามารถเอาไปไต่หอคอยในชั้นที่สูงขึ้นได้เพราะว่าหอคอยหลังๆเนี่ยมันก็จะมีบางชั้นที่ monster โผล่มาทีละสองตัวนะครับถ้าเรามานั่งยิงทีละตัวมันจะยิงไม่ทันเวลานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นประดับเจ็ดสิบนะครับน่าทำมากๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะฟาร์มแบบสบายๆเริ่มมีตีหมู่เหมือนกับอาชีพดาบแล้วถึงแม้อาจจะไม่ได้โหดเท่าดาบนะแต่ก็อย่างน้อยทำให้เราเนี่ยฟาร์มแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีขึ้นนั่นเองครับและสุดท้ายนี้นะครับประดับเซตเนี่ยต้องบอกเลยว่าการตีบวกเนี่ยช่วยเยอะมากๆนะครับอย่างเช่นต่างหูตัวเนี้ยครับมันจะเพิ่มลมปานให้เราเยอะมากนะครับอย่างตัวนี้บวกแปดเห็นไหมครับปานเนี่ยรวมทั้งหมดเพิ่มห้าเลยถ้าผมบวกสิบได้ปานตรงนี้จะเพิ่มอีกหนึ่งเป็นหกเลยนะครับก็จะเยอะมากๆหรือว่าจะเป็นพวกแหวนตัวนี้ครับมันจะมีโจมตีวิชาเพิ่มขึ้นมาสิบห้าด้วยนะอันนี้คือโจมตีวิชานะทุกคนแต่ว่าเหมือนตัวภาษาไทยมันแปลผิดนะครับอ่าแล้วก็อย่างสร้อยเนี่ยก็จะมีแบบต้าน critical อะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะก็จะช่วยให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ถึกขึ้นนั่นเองครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการทำประดับเซตนะครับไม่ได้ยากใช่ไหมครับผมถ้าเป็นสายงบน้อยเนี่ยอาจจะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆในแต่ละอาทิตย์แล้วก็ค่อยๆทำขึ้นมาถ้าเป็นสายเปย์คุณก็สามารถรอไปตัดหินรัวๆได้ตอนเสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อที่จะทำตัวนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับหรือบางคนอาจจะไม่อยากตัดหินก็สามารถซื้อจากเพื่อนๆคนอื่นๆที่ตั้งขายในแผงลอยได้เช่นเดียวกันก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาวโยกังจุติยุทธภพเลือดใหม่นะครับถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปเกมมือถือต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ